เครื่องยนต์ของท่านถ้าได้มีการใช้งานนานๆจะทำให้เกิดความร้อน จึงมีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการตรวจเช็คหม้อพักน้ำว่าอยู่ในระดับไหน ขั้นตอนที่1นะครับเมื่อเปิดฝากระโปรงหน้านะครับจะเจอด้ามเหลืองตรงกลางปัดสไลด์ไปทางด้านขวา แล้วก็ปล่อยไปเลย ขั้นตอนที่2ให้ดูที่สัญลักษณ์ตัวนี้ ขั้นตอนที่3ให้สังเกตระดับน้ำ ว่าอยู่ระหว่างขีดมิล และขีดแม็กไหม หากระดับน้ำต่ำกว่าขีดมิล ให้เปิดหม้อตัวนี้ขึ้น ให้เปิดฝาตัวนี้ขึ้น นำน้ำยาหล่อเย็นเทลงไปให้อยู่ระหว่างรอยต่อ แนะนำให้เปิดตอนช่วงเช้าเพราะช่วงเช้าจะเป็นอุณหภูมิของเครื่องยนต์ที่จะเย็น หากมีข้อสงสัยติดต่อสอบถามเราได้ที่เพจฟอร์ดเอกระยองหรือนำรถเข้าที่ศูนย์บริการของฟอร์ดเอกระยองได้ครับ สนับสนุนรายการโดยฟอร์ดเอกระยอง คิดจะดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มฟอร์ด สนับสนุนโดยฟอร์ดเอกระยอง